บุญใหญ่มหากุศล มงคลแห่งปีหนึ่งปีมีครั้งเดียว ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี และตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ประจำปี 2565 ณ วัดเพลียขวา ตำบลผึ้งรวง อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดสระบุรี ในวันเสาร์ที่ 15 และวันอาทิตย์ที่ 16 ตุลาคม 2565 กำหนดการวันเสาร์ที่ 15 ตุลาคม 2565 เวลา 9 นาฬิกา ตั้งองค์กฐินสามัคคี ณ ศาลาการเปรียญ เวลา 17 นาฬิกา พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ วันอาทิตย์ที่ 16 ตุลาคม 2565 เวลา 9 นาฬิกา ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เวลา 10 นาฬิกา 30 นาที พิธีทอดกฐินสามัคคี เวลา 12 นาฬิกา ร่วมรับประทานอาหารเป็นเสร็จพิธี และขอเชิญเป็นเจ้าภาพออกโรงทานอาหารคาวหวานอิ่มบุญสุขใจ
กฐินสามัคคีขบวนนี้มาจากบ้านไกล มีจนคละปนกันไป
ร่วมสร้างบุญใหญ่ ทอดกฐินสามัคคี ในวันเสาร์ที่ 15 และวันอาทิตย์ที่ 16 ตุลาคม 2565 ณ วัดเพลียขวา ตำบลผึ้งรวง อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดสระบุรี
กันเรื่องราเสียงโห่เสียงหามองหน้านายทุน นายทุนแล้วเขาเป็นเศรษฐีเงินเขามีเขาใช้เงินหมุน ไม่หมุนไปใส่กระเป๋าเขาชวนพวกเรามาร่วมทำบุญ <laughs> จริงๆ